อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบ ทำให้เรานั้นมีพลังทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ วิตามินทำให้เราร่างกายอบอุ่นทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน มีไขมันทำให้เรานั้นไม่เพลียทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน 5 หมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน ออกกำลังกาย อีกไม่กี่วันจะมีกิจกรรมแข่งขันวิ่งมาราธอนของโรงเรียนโภชนาการ ไข่จึงออกมาฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมให้ร่างกาย 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 ซ้าย ขวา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  โอ้โห ไข่ เธอนี่ขยันออกกำลังกายดีมากเลยนะ ฮ่าก็การออกกำลังกายทำให้ร่างกายของฉันสดชื่นนี่นา เอ๊ะ หรือว่าที่เธอตั้งใจจะซ้อมก็เพื่อวันแข่งวิ่งมาราธอนกันจ๊ะ ใช่แล้ว เพราะการวิ่งมาราธอนเป็นการวิ่งทางไกล ยิ่งต้องซ้อมให้ร่างกายและกล้ามเนื้อแข็งแรงเพิ่มขึ้น
แหม นายนี่สุดยอดไปเลยนะไข่
ฮ่าฮ่า ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมะละกอ แต่ว่าพวกเธอไม่ซ้อมวิ่งกันหน่อยเหรอ
พวกเราก็วิ่งเล่นกันเป็นประจำ ฉันคิดว่าเหมือนซ้อมอยู่แล้วนะ
นั่นน่ะสิ ฉันเองก็แรงเยอะ วิ่งได้สบายมาก ฮ่า แต่ถ้าไม่ซ้อมเลย อาจจะบาดเจ็บตอนที่วิ่งได้นะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง แค่วิ่งมาราธอนเอง สบายมาก <laughs> ถูกต้องนะครับ <laughs>
ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจแล้วกันนะ ฉันไปซ้อมวิ่งก่อนละ และแล้วก็ถึงวันแข่งขันมาราธอนของโรงเรียนโภชนาการ
ในการแข่งวิ่งมาราธอนครั้งนี้ ระยะทางที่เราจะวิ่งกันก็คือ รอบหมู่บ้าน5หมู่ของเรานะครับ
ค่ะ นี่ พวกเราดูนั่นสิฮ่าฮ่า
ทำไมไข่ดูท่าทางไม่เหนื่อยเลยล่ะเฮ้อเฮ้อ ใช่ใช่จากโรงเรียนมาถึงสนามเด็กเล่นก็ไม่ใกล้กันเลยนะ
นั่นสิ นั่นสิ ไข่ เธอทำได้ยังไงกัน ฮ่าฮ่าตอนนี้ฉันปวดขามากๆเลยฮ่าฮ่า ก็เพราะฉันกินอาหารครบ5หมู่ โดยเฉพาะโปรตีนจากไข่และนมที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายของฉันถึงได้แข็งแรงแบบนี้ไงล่ะ อย่างนี้นี่เอง ต่อไปพวกเราจะออกกำลังกายควบคู่กับการกินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วสินะ ใช่เล
ใช่เลย
ย สู้ๆนะทุกคน
และผู้ชนะการแข่งขันมาราธอนของโรงเรียนโภชนาการก็คือไข่นั่นเอง
การกินอาหารให้ครบ5หมู่ทำให้น้องๆมีร่างกายที่แข็งแรง แต่ที่สำคัญเลยก็คือ น้องๆจะต้องออกกำลังควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ